สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา Home School ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับ หลักการจัดการศึกษาโดยครอบครัวค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุทธิพรบุญส่ง อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับ Home School ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
การจัดการศึกษาแบบ Home School ในปัจจุบันมีอยู่หลากหลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม ก็จะพบว่าผู้ปกครองเป็นบุคคลที่สำคัญในการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษามากทีเดียวนะคะ แต่การจัดการศึกษาก็คงไม่ได้มีแค่ผู้ปกครองเพียงฝ่ายเดียวเป็นผู้ดำเนินการ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้ค่ะว่าการจัดการศึกษาแบบ Home School นี้นะคะ มีหน่วยงานใดบ้างที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาค่ะ
ครับอ่าขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ที่พิธีกร
ค่ะ
ก็อย่างที่ได้อ่ากราบเรียนไปใน บทเรียนคราวก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติการศึกษาในปัจจุบัน ก็ได้ให้สิทธิและก็สิทธิประโยชน์ <coughs> นะครับสำหรับ <coughs> ครอบครัว นั้นสิทธิประโยชน์นั้นจะมาจากไหน
ค่ะ
นะฮะจะมาจากการกำหนดของเอ่อ กฎหมายเนี่ยนะครับที่ให้หน่วยงานนะครับมีหน้าที่ดำเนินการ สนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยครอบครัว
อืม
นะครับก็จะขอเริ่ม ที่กระทรวงศึกษาธิการก่อน
ค่ะ ใหญ่
นะครับก็จะเป็นเป็นหน่วยงานใหญ่สุดนะครับ
ใหญ่สุด ค่ะ
ที่ได้ กำหนดกรอบนะตั้งแต่มีพระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติ สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย
ค่ะ
ได้กำหนดกรอบ ดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับโฮมสคูลเนี่ยกรอบสำคัญคือส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครอบครัว
ค่ะ
นี่ก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็กรอบที่สองคือพ่อแม่จะต้องมีอิสระในการจัดการศึกษา ให้บุตรหลานหรือบุคคลในครอบครัวของตัวเอง
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็ กรอบที่สำคัญอีกกรอบหนึ่งก็คือการจัดการศึกษานั้นต้องสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะก็ซึ่งจะกำหนดในหมวดสำคัญสำคัญต่างๆไว้ซึ่งเราก็ในฐานะนักการศึกษาก็คงจะต้องทราบกันดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่ เอ่อ <coughs> เกี่ยวข้องเมื่อเป็นหลักสูตร เอ่อ ที่ถูกกำหนด ตามการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
คือหลักสูตรแกนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ <coughs> ในส่วน ของหลักสูตรแกนกลางเนี่ยได้กำหนด หลักเกณฑ์และวิธีการปรับใช้หลักสูตรแกนกลางสำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะครับ
ค่ะยังไงคะ
ฮะ <coughs> ในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการสำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ อันนี้ก็จะมีผล นะครับต่อหน่วยย่อยลงไป ของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
หน่วยย่อย เอ่อหลักรองลงมาจากกระทรวงศึกษาธิการก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ก็จริงๆแล้วสพฐก็จะมีส่วนราชการต่างๆนะครับจริงๆมากมากกว่าสิบหน่วยงาน
ค่ะ
แต่ก็จะขอกล่าวนะด้วยด้วยด้วยเวลาที่มีอยู่เฉพาะบางหน่วยงานที่สำคัญจริงๆ แล้วก็ เป็นหน่วยงานย่อยของเอ่อสพฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอ่อสำนักงานแรกคือสำนักงานพัฒนานวัตกรรมนะครับสำนักงานพัฒนานวัตกรรมก็จะ ช่วยกำกับส่งเสริมดูแล เอ่อ เอกสารตำรานะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการศึกษา โดยครอบครัว นะครับ
อืม
สำนักนี้ก็มีมีหน้าที่โดยตรงที่จะดูแลเรื่องอุปกรณ์การเรียน
ค่ะ
สำนักที่สำคัญอีกสำนักหนึ่งคือสำนักงานนโยบายและแผน
อืม
การศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับสำนักนโยบายและแผนนี่จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องสำคัญกับเรื่องเงินเนี่ย
อืม
นะก็จะเป็นสำนักที่จะต้องจัดตั้งงบประมาณไว้อุดหนุน
อ๋อ
อุดหนุนนะครับอุดหนุน ตามตามกฎหมายเลย
ค่ะ
ว่า เขาจะต้อง อุดหนุน ไม่ว่าจะมีการจัดการศึกษานะโดยหน่วยงานใดรวมทั้งครอบครัวด้วย
ค่ะ
สำนักที่สำคัญอีกสำนักหนึ่งคือสำนักวิชาการและมาตรฐาน นะครับสำนักวิชาการและมาตรฐานนี่ก็ เป็นอะไรที่ ต้องคอยดูแล การดำเนินการตาม หลักสูตรแกนกลางอยู่แล้ว
อืมเหมือนเหมือนเป็นสำนักที่คอยคุมมาตรฐานเรื่องของการจัดการศึกษา
ครับ
ทั้งในโรงเรียนแล้วก็
ทั้งในโรงเรียน
แล้วก็แบบโฮมสคูล
แล้วก็นอกระบบรวมทั้งโฮมสคูลด้วย
อืม อ๋อค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่า เพื่อเพื่อให้ มีการดำเนินการ โดยโดย โดยมีความสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ในรูปแบบใดนะครับ
ได้ อืม
ก็กระทรวงก็ยังกำกับดูแลให้เป็นไปตาม หลักสูตรแกนกลางอยู่
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหลักการจัดการศึกษาโดยครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทธิพรบุญส่งเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ